สวัสดีครับ วันนี้ขอพูดถึงคำว่าต้องการในภาษาอังกฤษ ซึ่งสามารถแปลได้ สองสาม อย่าง ที่เรารู้จักอย่างดีคือ want W A N T กับ would like W O U L D L I K E want กับ would like คนไทยใช้ want มากกว่า would like แต่ที่จริงแล้วถ้าเป็นภาษาอย่างเป็นทางการ ภาษาสำหรับธุรกิจหรือภาษาทางโทรศัพท์ ผมว่าน่าจะใช้ would like มากกว่า want เพราะน่าฟังมากกว่า ผมขอยกตัวอย่างครับ Who do you want to talk to? Who do you want to talk to? เปรียบเทียบกับ Who would you like to talk to? Who would you like to talk to? ทั้งสองคำถามให้ความหมายว่าคุณต้องการจะพูดกับใคร แต่ประโยค Who would you like to talk to ฟังแล้วไพเราะมากกว่า หรือ I want to speak to Rachada. I would like to speak to Rachada. ประโยคทั้งสองมีความหมายว่าผมต้องการพูดกับคุณรัชดา แต่การใช้ I want to speak to Rachada ฟังแล้วคล้ายกับการออกคำสั่งไปสักหน่อยนะครับ ผมชอบประโยค I would like to speak to Rachada มากกว่า